สนับสนุนโดย โครงการออมสิน สร้างงานสร้างอาชีพ
สวัสดีครับ พบกับผมเคน นครินทร์ วนกิจไพบูลย์และโค้ชหนุ่ม-จักรพงษ์ เมษพันธุ์
สวัสดีครับเคน
มาพบกับคุณผู้ชมทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์กับรายการเงินทองของจริง รายการที่จะมาพูดถึงวิธีการที่ใช้ได้จริง ในการแก้ไขปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองครับ
ครับ
โค้ชครับวันนี้เป็นเรื่องของหนี้ครับ
ครับ
คุณผู้ชมทางบ้านเป็นหนี้บัตรเครดิตหนี้เรื่องของบัตรกดเงินสด แล้วก็อาจจะมีหนี้อีกหลาย ๆ ประเภทด้วย
ครับผม
เริ่มไม่ไหว และก็เท่าที่ทราบเขาบอกว่าตอนนี้มันมีคนช่วยเหลืออยู่ฮะ
ฮะ
ก็คือรัฐบาลนี่แหละครับ
ครับผม
เริ่มมีโครงการ
อ่า
ต่างๆ นานา ไม่ว่าจะจากทางภาครัฐ หรือว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเองก็ตามทีตรงนี้มีอะไรบ้างครับ
ครับ ครับ
แล้วเงื่อนไขที่จะเข้าไปขอความช่วยเหลือมีอะไรบ้างฮะ
อ่าต้องบอกว่าสำหรับคนที่ผ่อนชำระหนี้ไม่ไหวสิ่งที่ดีที่สุดนะครับถ้าเราผ่อนชำระหนี้ไม่ไหวแทนที่เราจะไปวิ่งกู้หยิบยืมเงินคนอื่นมาผ่อน
อืม
อันนี้เป็นทางที่ไม่ควรทำ ที่ควรทำคือเราหันหน้ากลับไปคุยกับเจ้าหนี้เราเลยแล้วก็เจรจาปรับโครงสร้างหนี้อันนี้คือเร็วและดีที่สุด
อืม ครับ ครับ
นะครับทีนี้มันมีปัญหางี้เคนคือบางทีเราจะติดต่อแล้วเราก็เขิน
อืม
เนอะเราเดินเข้าไปธนาคารเราก็ไม่รู้จะคุยอะไรกับใครยังไงถูกไหมครับปัจจุบันธนาคารแห่งประเทศไทยก็เลยมีช่องทางให้นะครับช่องทางแรกเนี่ยเขาเรียกว่าทางด่วนแก้หนี้
โอ้โห ชื่อนี่แบบดีนะฮะด่วนเลย
นะอ๋อเพราะว่า เอ๊ะมันไปทางไหนไม่ถูกแล้วขึ้นทางด่วนแล้วกันนะครับท่านสามารถเข้าไปใน Google นะครับแล้วพิมพ์คำว่าทางด่วนแก้หนี้ได้นะครับตรงนี้ก็กำกับดูแลโดยธนาคารแห่งประเทศไทยเข้าไปในทางด่วนแก้หนี้ปุ๊บเขาให้เรากรอกเลยเราชื่ออะไร
ฮะ
มีหนี้กับสถาบันการเงินอะไรบ้างแล้วเป็นหนี้ประเภทไหนแล้วก็มี option ให้เลือกด้วยสินเชื่อที่คุณกำลังผ่อนไม่ไหวเนี่ยคุณอยากจะขออะไรกับแบงก์อยากจะขอพักชำระก่อนขอจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยขอยืดสั้นเป็นยาวได้ไหม
โอ้ option เยอะมาก
นะ ขอสินเชื่อใหม่ขอปรับโครงสร้างแล้วก็มีช่องอื่นๆด้วยเออเราสามารถเลือกได้สามอย่างนะครับแม่อย่างขนมหวานเลย <laughs> เออเสร็จแล้วพอเราเลือกปุ๊บเราก็ส่งข้อมูลไป
ครับ
นะครับโดยตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะมีตัวกลางครับก็จะประสานงานให้เราพูดคุยกับทางธนาคารหรือสถาบันการเงินให้เปิดช่องให้เราได้คุยกับทางสถาบันการเงินโดยตรงนะครับแล้วก็จะนำไปสู่ทางออกในการแก้ปัญหานี่คือแบบแรกคือเอาละยังไม่แย่แต่ว่ามีแนวโน้มไม่ดีหรือเริ่มผิดนัดชำระบ้างแล้วก็กลัวตัวเองจะพลาดใหญ่หลวงก็คุยกันก่อนที่ทางด่วนแก้หนี้ใช่
ครับ ฮะ ฮะ แต่ถ้าเกิดว่าร้ายแรงกว่านั้นล่ะฮะ
ร้ายแรงกว่านั้นคือไม่ผ่อนเขาแล้วสามเดือนทางด่วนน่าจะขึ้นลำบากเจอกันที่คลินิกนะครับก็จะมีคลินิกแก้หนี้เพราะว่าธนาคารไม่ได้กำกับดูแลอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับเหมือนเดิมเข้าไปใน
คลินิกเลย ครับ
Google พิมพ์ว่าคลินิกแก้หนี้ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาจะดูแลในส่วนของหนี้ที่ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน
อื ม
บัตรเครดิตบัตรกดเงินสดสินเชื่อส่วนบุคคลถ้ารวมๆกันแล้วเนี่ยนะครับไม่เกินสองล้านนะครับและเป็นหนี้เสียไปแล้วก็คือเราไม่จ่ายเขาแล้วเก้าสิบวันแล้วกำลังเหม่ออยู่ไม่รู้จะไปทางไหนยกตัวอย่างเช่นเรามีบัตรเครดิตสามใบเอาให้เห็นภาพแล้วกันหนี้รวมกันทั้งหมด สองแสน บาทเราผ่อนไม่ไหวแล้วแล้วเป็นหนี้เสียไปแล้วส่งเข้าไปปุ๊บเขาจะทำการพูดคุยกับสามเจ้าหนี้นี้ให้ปรับลดดอกเบี้ยจาก สิบหกถึงยี่สิบห้า ลงเหลือ สี่ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยลดลงได้ขนาดนั้นเลย
อ่าแล้วยืดการผ่อนหนี้ให้สิบปีแต่เราไม่ต้องผ่อนสิบปีนะ
โอ้
<laughs> ความหมายคือยืดออกไปยาวๆก่อนจะได้ผ่อนน้อยๆ
ครับครับ
เออแล้วเราพร้อมเมื่อไหร่ตั้งหลักได้เมื่อไหร่เราค่อยโปะลงไปทุกงวดของการจ่ายจะตัดทั้งต้นและดอก
ก็โปะลงไป โอ้โห
อ่าแล้วก็ตัวเลขเท่าที่ลองไปเคยกดในเว็บไซต์ของเขานะครับอย่างเช่นหนี้ หนึ่งแสน บาทเนี่ยเราจะผ่อนต่อเดือนประมาณ หนึ่งพันสองร้อย
อืมไหวอยู่ไหวอยู่
เราก็ประคอง หนึ่งพันสองร้อย ไปก่อนนะแล้วพร้อมเมื่อไหร่เราค่อยซัดตูมเข้าไปก็ได้คุณอาจจะเป็นหนี้เสียที่กำลังเอ่อเรียกว่ากำลังรอคุยกับธนาคารคุณเป็นหนี้เสียที่เอาแล้วหมายศาลมาแล้วก็ยังเข้าโครงการได้คือข้อดีของอันนี้จริงๆที่พี่มองคือมันคือการเปลี่ยนรูปแบบการผ่อน
ฮะ ครับ
ทำให้เราผ่อนน้อยลงเนี่ยคืออันนี้ดีข้อที่หนึ่งแล้ว
อืม
แต่ข้อที่สองที่ชอบมากๆคือทำให้เรามีแผนการชำระคืนที่แน่นอน
อืม
นะแล้วก็มีแนวโน้มที่เราจะกลับมาเป็นเด็กดีเคลียร์หนี้ได้ในอนาคตนี่คือสิ่งที่ดีมากๆ
ครับ ร้ายแรงสุดๆมีไหมฮะมี ไอ ซี ยู แก้หนี้ไหมไม่มีขนาดนั้นนะ
มีถ้าเกิดว่าร้ายแรงสุดๆเนี่ยนะครับแล้วก็จัดการอะไรไม่ทันแล้วนะฮะอาจจะไปถึงหมายศาล
ฮะ
มีหมายศาลมาก็แค่ลางานไปแล้วก็ไปพูดคุยเจรจาที่ศาลก็ยังทำได้อยู่ไม่ว่าจะอย่างไรเนี่ยหนี้ในระบบเนี่ยค่อนข้างจะดูแลแล้วจัดการได้ง่ายนะครับผมครับ
ครับ มันมีเงื่อนไขไหมหรือจริงๆใครก็ได้ขอแค่เข้าไปกรอกจบเลยมีจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแล
ใช่ครับใช่ครับเป็นเรียกว่าคุณใช้สินเชื่อในระบบสถาบันการเงินทั้งที่เป็นธนาคารหรือไม่ใช่ธนาคารนะครับแล้วไม่ว่าคุณจะจ่ายดีแต่กำลังจะแย่หรือจ่ายแย่ไปแล้วหรือทั้งถึงท่านเตรียมขึ้นศาลแล้วก็สามารถยังเข้าไปเจรจาได้ทุกจังหวะหมดเลย
ครับ ฮะ โอ้โค้ชแนะนำสุดท้ายนิดหนึ่งผมว่าหลายท่านอาจจะยังไม่รู้โค้ชให้คำแนะนำหน่อยครับ
นะครับ ครับ ก็สำหรับคนเป็นหนี้ทุกคนนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คืออยากให้หนึ่งมีความรับผิดชอบกับหนี้ที่มันเกิดขึ้นนะครับสองที่ไม่ควรทำเลยก็คือการกู้เงินอื่นๆมาแก้ปัญหาหนี้เพราะจะอาจจะทำให้ปัญหาลุกลามโดยเฉพาะถ้าข้ามไปนอกระบบนะครับดังนั้นท่านมีตัวช่วยนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่เป็นหนี้เสียนะครับผิดนัดชำระบ้างนะครับหรือดูแล้วแนวโน้มไม่ไหวเข้าไปใน Google พิมพ์คำว่าทางด่วนแก้หนี้นะครับก็สามารถกรอกรายละเอียดแล้วก็พูดคุยกับเจ้าหนี้ของเราได้โดยตรงแต่ถ้าเป็นหนี้เสียไปแล้วนะครับไม่จ่ายเขาเก้าสิบวันแล้วนะครับหรือสามเดือนแล้วก็พิมพ์คำว่าคลินิกแก้หนี้นะครับแล้วก็กรอกรายละเอียดพูดคุยเดี๋ยวนี้ก็มีระบบแชทพูดคุยได้ง่ายมากนะครับหรือถ้าเกิดโชคร้ายถึงขั้นมีหมายศาลมานะครับก็ยังสามารถไปที่ศาลแล้วก็เจรจากับเจ้าหนี้นะครับบอกความพร้อมความตั้งใจของเราที่อยากจะปรับปรุงการชำระของเราให้เป็นปกติสามารถพูดคุยได้ตลอดนะครับเป็นหนี้ไม่ต้องหนีครับเรามีทางออก
โอ้วันนี้ขอบคุณโค้ชมากครับ
ครับผม
ช่วงต่อไปครับพบกับคุณทินโชคกมลกิจกับข่าวเศรษฐกิจแง่มุมเรื่องเงินเงินทองทองครับ
สวัสดีครับ นี่คือช่วงที่ สอง ของเงินทองของจริงกับผมทินโชคกมลกิจนะครับคุณผู้ชมครับในยุคข้าวยากหมากแพงอย่างนี้ งานหายากเงินหายากใครที่มีงานทำมีเงินเดือนเป็นประจำก็ถือว่าโชคดีแล้วนะครับแต่อย่าประมาทฮะเราควรที่จะเริ่มออมตั้งแต่ตอนนี้เพื่อมีใช้ในวันหน้าเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมี สาม เคล็ดลับดีๆนะครับในการออมเงินมาฝากกันครับข้อที่หนึ่งศึกษาข้อมูลและใช้สิทธิสวัสดิการการออมของที่ทำงานนะครับหากที่ทำงานมีกองทุนเพื่อการออมต่างๆไม่ว่าจะเป็นกองทุนประกันสังคมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือว่าสหกรณ์ออมทรัพย์นะฮะอันนี้เป็นแหล่งชั้นดีในการออมนะครับคือเราออมก่อนใช้นะครับคือเงินของเราก็จะถูกหักจากเงินเดือนนะฮะทำให้เราไม่สามารถนำเงินก้อนนี้มาใช้จ่ายฟุ่มเฟือยได้นะครับนี่เป็นการออมที่ดีที่สุดอีกหนึ่งอย่างครับข้อที่สองครับอย่าลืมใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีครับใครที่มีสิทธิ์ลดหย่อนภาษีแบบไหนก็ทำเลยนะฮะถ้าเรามีการวางแผนภาษีด้านการออมหรือการลงทุนเพิ่มเติมในด้านอื่นๆแล้วก็ก็สามารถทำได้เช่นการทำประกันชีวิตหรือว่ากองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพนั่นก็คือ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับก็จะสามารถนำส่วนนี้มาใช้ประหยัดภาษีได้ด้วยนะครับแถมยังมีเงินออมเพื่อไปต่อยอดความมั่นคงสะสมต่อไปในปีถัดๆไปนะครับข้อที่สามครับวางแผนออมและลงทุนเพิ่มเติมครับแนะนำให้แบ่งเงินออมเป็นสี่ส่วนด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งเงินออมเพื่อใช้ในยามฉุกเฉินข้อที่สองเงินออมเพื่อเกษียณข้อที่สามเงินออมเพื่อความสุขส่วนก้อนที่สี่ครับเงินออมเพื่อลงทุนเพิ่มรายได้นะครับอันนี้ก็คือออมเอาไว้เพื่อที่จะไปต่อยอดในการลงทุนในอนาคตได้เลยนะครับนี่ก็คือเคล็ดลับดีๆในการออมนะฮะสำหรับวันนี้เพื่อใช้ในวันหน้าครับทั้งหมดนี้คือเงินทองของจริงครับกลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า เก้าโมงห้านาทีสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ